อืม เออ ปู่ดำเนี่ยดำก้อนเซาต่อไฟเปิ่นมาถามเนี่ยถามยามให้เจ้าเสียเจ้าพาหมักสีเฮียงเจียนสีกูหุทุสามสิบสอง เจ้าเสียเจ้าพาใครได้จีบใครได้เสียงก็ขอเข้าเป็นเจ้านี่แกงไปนาขวบไปตักของข้างในรักปักอย่างไม่เน้อ
น้องหนังเนี่ยอะไรยายแหละ
เออนั่งให้กันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมาลูกกรุงเทพมาก็มาอยู่บ้านฮะ
เจ้า
เราไป
บ้านตัวเก่านะแล้วก็บ้านตัวเก่าไปนะ
ฮะ กับบ้านลูก
ปีพาเพิ่นไปเข้าสวนบ่
ฮะ
ไปอยู่สวนกระเทบ
สวนไหน
น้ำตกมันกะ
เออ
น้องก็อยู่มานอนบ้านใกล้แม่สักคืนดิเนี่ย
แล้วก็ละบ้านให้ไผฮะ
ลูกหลานกะมีผู้ลูกออดนะกะออดเขาเนี่ยกะ
อืม แล้วก็อันเป็นหนุ่มนั่นเนาะ
หนุ่มหนุ่มมาอยู่เพ่พ่องไปบ้านตัวเก่าพ่อง
ที่ว่าเอาเอาสลัดน่ะ
เจ้า เจ้า
อยู่ปุ่นที่คนเนาะกรุงเทพ
เดียวมีคนเดียวอังกะ
อืม
อุตรดิตถ์ไอ้น้อย
สาธุข้าเป็นเจ้าขอให้รักไหน เพิ่นมาถามแม่ถามยามให้เจ้าเสียเจ้าพากับปู่ดำแม่ดำก้อนซอต่อไฟ ลูกเต้า หลานเหลนเปิ้นไข้หู ญาติโกหูติกามาเกิดกับลูกกับหลาน เจ้าเสียเจ้าพานี่ข้าได้จื่อข้าได้เสียงลูกหลานไข้หูว่าไผมาเกิด เดี๋ยวนี้ มาถามกับปู่ดำแม่ดำก้อนเซาต่อไฟ เปิ้นมีไผปะล่ำมาตีว่าตาเปิ้น
มีตาหมานยายทิน
นะอันน่ะ
ไอ้พล เจ้า
เดี๋ยวนี้ไอ้พ้นก็มาเกิดกับปีกับน้อง ถ้าว่าไอ้พ้นมาเกิดก็ขอเข้าเป็นเจ้านี่แกงไปนากัวไปตักก็ ไอ้พ้นก็มาเกิดกับปีกับน้องนี่ ถ้าเป็นไอ้พ้นมาเกิดก็ขอเข้าเป็นเจ้าแกงไปนากัวไปตักก็ เกิดกรุงเทพปุ่นนะ
กรุงเทพ
แม่มันปีหยังก็
แม่ทิน แม่ทิน
อันแม่ทินกะมาเกิดกับลูกกับหลานจัดแล้วเป็นแม่หญิงจัดนี่ใครเป็นปัจจัยถ้าเป็นแม่ทินมาเกิดก็ขอเข้าเป็นเจ้าในแกงไปนากลัวไปตักลอง ป่อหมานกะอันมาเกิดกับลูกกับเต้าเออ
อืม
แกงป้นศอกออกป้นแขนถ้าว่าเป็นป่อหมานมาเกิดกับลูกกับเต้าแกงแห้งๆแกงไปนากลัวไปตักปุ่น
<laughs> อืม ขนคิงลูกเหรอ เออตาหมานแหละ
นะ
เออ โอ้
แกงแต่แกงว่า
เออ <laughs>
เออเดี๋ยวนี้หูว่าเป็นป่อหมานมาเกิดกับลูกกับเต้าไอ้หนอ
กายเทพ
อันจะเอาไผ่มาหับมาห้องจะเอาไผ่มาหับมาห้องปันใหญ่ปันสูง
พี่พา
เอาปีพากะมาหับถ้าว่าเอาปีพามาหับก็ขอเข้าเป็นเจ้าในแกงไปนากลัวไปตักลอง
ก็จะเอาป่อ ก็ว่าจะเอาไอ้เทพน่ะป่อ
เอาอันไอเทพนะกะเอาป่อนะกะมาหับมาห้องเอาลูกปุ่นน่ะ
แม่จื่อนั้น
เอาอันปีนุ่นกะ
หนุ่ม
ปีหนุ่มเอาปีหนุ่มกะมาหับมาห้องเอาถ้าเอาปีหนุ่มมาหับมาห้องก็ขอเข้าเป็นเจ้าในแกงไปนากลัวไปตักลองปียำก็ปีนิ่ม
นิ่ม
เอาปีนิ่มกะอันมาหับมาห้องเอาเออเอาปีนิ่มมาหับ
อืม
แกงแห้งแห้งแกงไปตั้งนากลัวมาตั้งตักไว้แกงป้นชอกออกป้นแขนจะเอาปีนิ่มมาหับมาห้อง
อืม
เออนิ่มมาหับมาห้องเอากับปั้นใหญ่ปั้นสูงเน้อเมื่อเฮียนหนังสือเก่งๆจะได้เป็นครูบาอาจารย์อย่างจัดแล้วแหม
เป็นเจ้าคนนายคนเนาะ
เป็นเจ้าคนนายคน
อืม
ดีกว่า
อืม
ข้าได้จื่อข้าได้เสียงให้ไม่อีหน่อยจะตั้งจื่อให้ไม่อีหน่อจะเอาจื่อสมานอย่างจัดแล้วนั่นกะเอาจื่อสมานอีหน่อ
ก็จะเอาสุดที่รัก
เอา
ถึงถึงวันนี้ใจสุดที่รักวันนั้นรัก
อัน อ๋อจะเอาชุดที่รักกะอันเอาชุดที่รักอีหน่อที่เขาตั้งให้นั่นหน่อเอาตั้งนามเป็นนามสกุลอือละอือหายหน่อเอาจื่อที่เขาตั้งให้น่ะกะเอา
อืม เมีย
จะเอาอย่างจะเอาจื่อพิพัฒน์กะเอาจื่อพิพัฒน์อีหน่อเอาจื่อพิพัฒน์อีหน่อ จะเอาจื่ออย่างดีเอาจื่อคมสันกะ เอาจื่อคมสันนี่เนาะ